คำบริกรรมมันก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งนะแต่เราเรากำหนดขึ้นมา จริงๆมันก็เป็นเครื่องมือในการช่วยให้เรามีสติอยู่กับตัวเนี่ยแหละนะ ก็เปลี่ยนจากความคิดแบบโลกโลกที่มันคิดเรื่องอื่นมาเป็นการกำหนดแทนซึ่งมันก็ช่วยในขั้นแรกนั่นเองนะ วิธีการที่จะหลุดจากคำบริกรรมที่เราเคยฝึกคุ้นเคยการกำหนดมาก็คือเราก็อยู่กับความรู้สึกตัวนั่นเอง ความรู้สึกตัวนี่เป็นสภาวะธรรมนะ เมื่อใดที่อยู่กับความรู้สึกมันจะหลุดจากความคิดโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกสติอยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ยแหละไปเรื่อยๆนะ ส่วนจิตมันจะคิดกำหนดจากความคุ้นเคยที่เคยกำหนดก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ปล่อยไปแค่เราก็รู้สึกตัวไป ไม่ต้องไปกำหนดเพิ่มมันถึงจะมันใจมันกำหนดเพิ่มตามสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ไม่เป็นไร นะก็วางมันลงเขาทำหน้าที่ของเขาเราก็รู้สึกตัวฝึกสติไป เมื่อเราฝึกอยู่กับความรู้สึกตัวได้ดีไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยโดยที่ใจเราไม่ได้คิดที่จะต้องกำหนดแล้วเนี่ย ถึงจุดหนึ่งไอ้คำบริกรรมเก่าๆที่เราเคยเคยชินในการกำหนดมามันจะหลุดออกไปเองนะ แต่ช่วงแรกเนี่ยก็วางใจให้ถูกถ้าเรายิ่งไปพยายามจะไม่กำหนดเนี่ย โดยที่เรามีคุ้นเคยเก่าสัญญาเก่าอยู่เนี่ยมันบางทีมันมันไปห้ามมัน มันเกินไปไม่เป็นไรมันก็เป็นความคิดรูปแบบหนึ่งนั่นแหละซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีก็คือ มันช่วยในการที่เราละความคิดที่ไม่ดีมาเป็นความคิดที่เป็นการภาวนานั่นเอง เพียงแต่ว่าเราจะไปต่อด้วยการที่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องหลุดจากความคิดทั้งหมด อยู่กับความรู้สึกตัวที่เป็นสภาวะธรรมล้วนๆนั่นเอง